สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike Mike BKK Bigbike ครับผม ทำอะไรวะน้ำดำมองมอง
อันนี้รถรุ่นใหญ่ รถยูทูบเบอร์ชื่อดัง มายนโฉมกัน
โอ้โหมาถือกล้อง สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะครับเมื่อกี้เด็กมันมาด้อมๆมองมองรถผมอะไม่รู้มันจะทำอะไรของมันนะโอเคเดี๋ยววันนี้เข้าเรื่องเลยครับผมจะพามาดูของแต่งที่ผมทำกับรถคันนี้ไปนะว่าใส่อะไรไปเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงเป็นการอัปเดตด้วยครับก็มีคนหลายๆคนมาคอมเมนต์ถามเรื่องกระจกถามเรื่องของแต่งว่าพี่ใช้งบประมาณแต่งเท่าไหร่อะไรยังไงนะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลย ว่าผมแต่งไปเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่บ้างแล้วก็ทำมาจากที่ไหนนะบอกเลยว่าของแต่งที่ผมใส่นี่มันส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากต่างประเทศนะครับมันเป็นงานไทยเน้น ทำสีเน้นสีสันนะเอาง่ายๆเน้นสีสันเน้นคาร์บอนชอบสีดำๆ ทองทองนะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะครับทุกคนด้านหน้านี่ก็จะเป็นชิวครับ ชิวหน้านี่ผมสั่งมาจาก Facebook นี่แหละราคา 1,200 บาทครับชิวหน้านี่ก็เป็น ฟิล์มนะ ฟิล์มปลอด แล้วก็ติดสติกเกอร์นู่นนี่นั่นเป็นสติกเกอร์จากคลองถมครับทุกคน แล้วก็ถัดมาก็ที่คนถามมาเยอะครับก็จะเป็น wing กระจกนะปีกที่มีกระจกครับทุกคนปีกมีกระจกนี่ผมสั่งมาจาก Facebook เขาชื่อ สุสอย่างสนนะเดี๋ยวผมแปะหน้า Facebook เขาให้ดูนะครับผมจำ เขาไม่ได้ละจำชื่อเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook อยู่ ก็อันนี้ก็ราคา 4,550 นะถ้าผมจำไม่ผิด ก็กระจกนี่ก็ มองเห็นได้ชัดเลยครับที่ผมใส่มานี่คือไม่ต้องหันไปมอง รถหลังเลยก็มองกระจกได้เลย แล้วก็ถัดไปลงมาด้านล่างนี่ก็จะเป็น winglet ครับ winglet นี่ผมสั่งมาจาก วูฟนะเป็นวูฟวิง อันนี้ราคา 1,990 บาทครับ มาแบบไม่มีคาร์บอนนะแล้วผมก็เอาไปใส่คาร์บอนเพิ่ม เอาไปหุ้มคาร์บอนเองครับหุ้มคาร์บอนนี่ก็จะข้างละ600 บาท จากพี่นัททิวเป็น รุ่นพี่ในกลุ่ม Z1000 สมุทรปราการโซนครับ ก็เขาทำ พวกคาร์บอนอยู่แล้วก็ได้ราคาพิเศษมาครับข้างละ600 บาทก็ถัดมาก็จะเป็น การ์ดแฮนด์นี่ เป็นของร้าน 320 SP นะครับ 1,990 บาทข้างเดียวนะการ์ดแฮนด์สีดำแล้วก็มีความเป็นทองทองนิดๆนะทองด้าน ถัดไปเห็นคนถามมาเรื่องโช้คเนี่ยครับว่าทำไมถึงเป็นกระบอกสีทองก็บอกได้เลยว่าผมเอาไป wrap มา wrap สติกเกอร์สีทองครับทุกคน 1,200 บาทนะเขาทำยากหน่อย ว่าผมจะ wrap กระบอกด้วยแล้วก็ wrap ในส่วนของ sub tank ด้วยนะครับที่เป็นอักษรว่าโชว่าเนี่ย sub tank ปกติแล้วมันจะเป็น สี เขียวๆนะผมจำไม่ได้ละ ประมาณเดือนแรกก็ผมก็ จำของแต่งแทบจำของเดิมแทบไม่ได้แล้วผมใส่ของแต่งก็ เยอะเลยอะเดือนแรกผมก็อัดไปเลยของแต่งนะผม ขี่เดิมๆยอมเดินดีกว่านี่ ถัดมาครับเป็นคาร์บอน ชุด part คาร์บอนทั้งหมด เป็นงานไทยนะเป็นของงานของพี่หมีขั้วโลก ก็จะมี ครอบเฟรมครับครอบ ถังน้ำมันแบบเต็ม แล้วก็มีครอบสวิงอาร์ม ก็ หลักๆก็ มีประมาณนี้แหละคาร์บอนของพี่หมี ชุดนี้ก็ 19,500 บาทครับทุกคน จากพี่หมีนะ อันนี้เป็นกันลื่นครับ ยางกันลื่น ของ อันนี้ 320 SP เหมือนกัน 850 บาทครับยางกันลื่นอันนี้ ยางกันลื่นแล้วก็สติกเกอร์นี่คลองถมเหมือนกันสติกเกอร์คาวาซากิสีขาว นี่ซื้อจากคลองถมสติกเกอร์ ส่วนใหญ่ละรถผมนี่ซื้อจากคลองถมนะ ปลอกแฮนด์โดมิโนครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนนี่ก็ 320 SP เหมือนกันนะ อันนี้คู่ละ790 บาทครับปลอกแฮนด์ น็อตไทเทเนียมทั้งคันนี่ 3,000 บาทครับ จากร้านพี่จอมเจไทเทโบ เป็นร้านรุ่นพี่ของน้องเคนที่ขี่ ZX10 อันนี้ก็เขาพาไปรู้จักพี่จอมพี่จอมว่าทำน็อตไทเทเนียมอยู่ ถือว่าราคาโคตรถูกอะครับทั้งคัน 3,000 นี่คือถูกนะ ก็ประมาณหลายตัวอยู่อะ ประมาณ40ตัวได้ 3,000 บาทนะ ถูกอะเขาลดราคาให้แล้วก็กันสะบัดนี่เป็นกันสะบัดที่ติดมากับโรงงานนะติดมากับรถ กันสะบัดไฟฟ้าครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ ติดให้มันเท่ๆแหละมันใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันต้องกระแทกแรงๆสะบัดแรงๆก่อนนะ มันถึงจะฝืดครับทุกคน แล้วก็ สีล้อทอง สีล้อทองสีโช้คหลัง โช้คหลังนี่ผมทำสีนะเป็นทำสีโอลินครับ ล้อนี่ทำ 2K สีทองแก้ว ล้อนี่จะ ทำ 2,800 บาทครับทุกคน ผมเอาทิ้งไว้ประมาณ7วันจริงๆแล้วมัน ไม่ถึงหรอกเขาทิ้งแค่2วันแต่ว่าผมไม่ว่างไงผมก็ทิ้งจอดทิ้งไว้7วัน 2,800 บาทนะ สีโช้คหลังนี่ เป็นทำสีโอลินครับ 1,200 บาทร้านเดียวกันโปรเจกต์ไบค์ อยู่แถวแถวพระประแดงพระราม 3ครับทุกคน ก็ search ดูได้ถ้าใครอยากจะทำนะดีงานดีเลยแหละ แล้วก็ยาง slick ไซส์ 200/65 อันนี้ ก็เป็น ของถอดออกจากรถสนามเหมือนกันราคา 6,500 บาทครับยางคู่ละนะ 6,500 บาทก็ ถือว่าไม่แพงจากร้านพี่ เบิร์ดนนทบุรี เบิร์ดยางนนทบุรี เอายางเดิมไป turn ได้ด้วยยางเดิมไป turn ได้ 3,000 อ่ะผมจ่ายคู่นี้ไป 3,500 ประมาณนะ ยางเดิมนี่ turn ได้ 3,500 ผมจ่ายคู่นี้ไปในราคา 3,000 บาทยางนะ ถือว่ายาง slick นี่ก็ ส่วนตัวผมแล้วไม่ลื่นใช้งานได้ดีโอ้โหบิดนี่ล้อลอยตลอดเกาะถนนอย่างดีครับทุกคน แล้วก็ต่อมาท่อครับ Sc Project ขวัญใจวัยรุ่นครับโอ้โห ท่อนี่ผมก็ประทับใจมากใส่ท่อใบนี้มานานมากแล้ว เพราะว่าโดยปกติแล้วจะชอบเปลี่ยนท่อครับแต่ถูกใจเสียงท่อ SC มากต้องบอกว่าผมได้มือสองมานะ ท่อใบนี้ก็ มือสองตอนนั้นซื้อมา 22,700 บาทครับทุกคนถ้ามือหนึ่งเนี่ยท่อใบนี้จะ 33,500 บาทนะ ก็ถือว่าราคาหายไปเป็นหมื่นอะประหยัดไปนิดนึง ก็เยอะอยู่ประหยัดไปเป็นหมื่น เกียร์โยงสีทองส่วนตัวผมชอบสีทองครับ เกียร์โยงนี่ก็ RSV ครับประกันตลอดชีวิต ถ้า หักอะไรเงี้ยก็เอาไปเปลี่ยนได้เลยเขาประกันให้ถ้ามันหักนะ 6,500 บาทครับ แล้วก็ซื้อ คาร์บอนตรงนี้มันจะเป็น คาร์บอนครับทุกคนต้องซื้อเพิ่มนะ อันนี้จ่ายเพิ่มอีก600ทั้งหมดเกียร์โยงชุดนี้ก็ 7,100 บาทครับทุกคน Spool หลังนี่ คู่ละ เท่าไหร่วะคู่ละ600กว่าบาทนะ680 650 บาท Spool 320 SP วงเวียนใหญ่ แล้วก็มาด้านหลังนี่จะเป็น ไฟครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวของ MD นะหรือว่าชื่อเต็มเขาเรียกว่าไฟท้าย Moto Dynamic ครับ Moto Dynamic นะ ก็อันนี้ 4,600 บาทครับทุกคน ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวครับ ก็มีอะไรอีกอะ อ๋อเป็น พับ ทะเบียนนะครับที่ยึดทะเบียนแบบใต้ยัดใต้ซุ้มล้อนะ อันนี้ของโมโตเพลครับ 1,450 บาท สั่งมาจากพิษโลก อันนี้เจอในกลุ่ม Facebook ZX10 ครับก็ของแต่งประมาณนี้ส่วน ZX10 นี่เขาให้ ปั๊มครับ ปั๊มบนปั๊มล่างมาปั๊มบน Brembo ปั๊มล่างก็โบเหมือนกัน เป็นปั๊มล่างนี่100 มิลนะ แล้วก็มี Quick Shifter แถมมาให้ด้วยครับ Quick Shifter ได้ทั้ง up และ down เพราะว่าอันนี้ของผมนี่เป็น Kawasaki ZX10 ปีโฉมนะโฉม 2019 แต่ว่าผมซื้อในปี 2020 ก็ถือว่าจดทะเบียนในปี 2020 ตอนนี้รถก็ปีกว่าๆแล้ว ก็ ยังโอเคอยู่ยังไม่เปลี่ยนสำหรับผมนะ เรื่องการประหยัดน้ำมันก็ผมว่าก็ปกตินะประมาณสัก17 กิโลลิตรครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะคล่อมให้ดู ผมสูง 170 นะ ก็ถือว่าเขย่งครับเขย่งเลย เขย่งเลยแล้วก็ใหญ่ หนัก แต่เวลาขี่ไปแล้วก็ไม่หนักเวลาเราเลี้ยวรถติดๆเนี่ยค่อนข้างหนักเลยแหละที่เราจะมุดจะ เลี้ยวตามซอกที่รถยนต์เขาจอดต่อกันเนี่ยมันโคตรหนักเลยทุกคนมันชอบจะดึงผมร่วงตลอดนะมันหนัก แต่พอรถขี่ไปแล้วเบาข้อเสียตอนนี้ก็เจอแค่เรื่องหน้าชอบสะบัดแค่นั้นเองเพราะว่ากันสะบัดนี่มันเป็นไฟฟ้าไม่ค่อยทำงาน ถ้าเปลี่ยนกันสะบัดไปก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละที่ผมเลือก ZX10 นี่ผมชอบเสียงหอบนะเสียงหอบแบบ เสียงหอบของ ZX10 อ่ะมันเป็นเอกลักษณ์มาก เสียงท่อนี่ผมคงจะไม่สตาร์ทให้ฟังแล้วแหละเพราะว่า หาดูในช่องผมได้นะผมชอบ สตาร์ท เสียงท่อให้ฟังอยู่เรื่อยหลายคลิปอยู่ลองเข้าไปดูได้ครับถ้ารวมของแต่งแล้วเนี่ยผมแต่งคันนี้ไปก็ท่อประมาณ 20,000 คาร์บอน 20,000 นะจุกจุกจิกจิกอีกประมาณ 15,000 คันนี้แต่งประมาณ 60,000 ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ตามงบอะครับพอดีพอดีมีคนชอบเชียร์ให้ใส่ล้อมาเชสนะ มาเชสซินี่แต่ว่าผมตอนนี้ผมก็ยังลังเลอยู่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนรถหรือเปล่าก็เลยยังนิ่งๆอยู่ตอนนี้ถ้าไม่เปลี่ยนรถก็คิดว่าน่าจะใส่ล้อมาเชสแต่ถ้าจะเปลี่ยนรถก็คงจะยังไม่ใส่ครับล้อมาเชสก็ขี่อย่างนี้ไปก่อน หรือถ้าอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะซื้อเพิ่มอีกสักคันหนึ่งนี่อยากได้ฮาร์เลย์ว่ะทุกคน ไม่ฮาเล่ก็ MT-09 ปี 2022 นะ เดี๋ยวกำลังดูอยู่ ชอบมาก มาแชร์ให้ฟังว่า ผมแต่งอะไรยังไงไปเท่าไหร่บ้างก็ประมาณนี้แหละครับผมชอบวิงข้างหน้านะที่ใส่มา ดีดีตอนนั้นซื้อมันเป็นโปรโมชั่นครับ ก็เลยราคาไม่แพงมาก โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ Mike Mike BKK Big Bike ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Perfect.